บัดนี้ ฟังบทสอนสำนวนกลอนสุนทรเทศน์วรรณประเวทต่อเรื่องนิทานแล่นเทศนา กล่าวถึงองค์พานฟ้าพญาเวสสันดร พร้อมบังอรมเหสี มิ่งมัทรีนางแก้ว กับทั้งบุตรตาหลางกษัตริย์ตาพรากไพร่จากเวียงชัยสู่ดาว ข้าวแค้นละเมื่อยเข็ญ ถืกขับหนีจากแคว้นเนรเทศไกลตา อนิจจาชีวิตลูกพญาจอมฟ้า คิดแล้วสงสารนากษัตริย์ตาผู้ตกยาก ซากได้พ้อทุกข์ฮ้อนสิจรได้ว่าส่ำใด ต่อแต่นี้ก็สิได้เดินตีนเปล่าธรรมดา พระกะจาดอมนางมิ่งมัทรีสีฟ้า อดสาเอาเด้อลากันหาเจ้าเกีย องค์ชาลีนอเนื้อพระอวนอ้ายสิซอยเอา จังว่าอ้อมอ้อมเว้ากับทางเล่าเดินทางห่างจากสีพีมากะผ่านข้ามีบ้าน หลายสถานพนาไม้แนวไพโขกป่า องค์พญาหลวงล้ำหลายหม่องละท่องทาง ทุกทีพ้อไผกะพอคอยถาม จากความงามดอมเขากะเล่าเลยละใหญ่ เห็นคนสัญจรภายละแคมไพกะถามไถ่ เฮาสิเข้าป่าไม้ประสงค์สร้างว่าสวนศิลป์ เคยได้ยินไหมเล่าเขาวงกตอยู่ไสนอ เขากะว่าบ่ฮู้ ตูข้าหากบ่เคย จังว่าเลยไปแท้ทางใดบ่ฮู้ หอมมีแต่เว้าอ้อมๆ วงกตนั่นหากอยู่ไกล ไผบ่ไปเห็นแล้ว เนี่ยวงกตดอยใหญ่ จักว่าไกลและใกล้ บ่เคยได้ว่าท่องถึง พระก็เริงเริงเว้ากับคนอยู่กลางป่า ก็เลยลาย่างย้ายกายเข้าถิ่นเขา ทุกข์บ่มีบ่อนเว้าเข้าป่าละไพหนา มาสีเวทนาทุกข์แทบสิทนบ่มีได้ คิดมากไปก็เลยไห้ อยู่กลางไพรใต้ต้นดู่ น้ำตาไหลสู่พื้น ทั้งสะอื้น คิดสะออนนั่นละนา ศรัทธา โอ้ โอ้ย ทางเราลูกน้อยอ่อนย่านป่าไพนาเวทนาเด้คำจังแม่นกำสองน้อย แม่พาพลอยก็เลยเศร้า กำเฮาเจ้าอย่าแอ่ว แม่บ่ไล่ลูกแก้วอย่ากลัวย่านเจ้าสันสาย พักพอคราวแล้วกะย้ายปีนป่ายเหวหิน ทั้งเราวินเวียนหัวละอ่อนแฮงหิวล้า ภูผาตันอยู่ทางหน้า โศกาบ่เว้นว่างทางแห่งแคบ แห่งคับแห่งคอย ตีนกะต้องละต้อยตอม ทุกข์หลายเด้อ เพิ่งสิพ้อมาสีจมนำทาง มือบ่วางกันหาอ่อนอุราทั้งไอ อุกพระทัยหนหัวลากลางดอนทุกขเวท เหตุว่าพลอยภาคบ้านมาสีเศร้าง่วมเหงา องค์พระเวสแจ่มเจ้าจะต่อนางมาสีตกวางกำเฮามีคอยทนเอาไว้ ทนทนไปซ้ำสิ้นละนวลทวินน้องอย่าจม แม่นไผไผกะบ่ม่อมดอกเมืองใต้ละไฟกำ สองคนเฮากะดังด้ามบ่อาจกายกลายหนี โลกโลกีมนุษย์กะย่อมหวนเห็นพ้อ ขอแต่น้องนาฏไทยกะทำใจให้ตั้งเที่ยง อย่าเอ็นเอียงสู่เสประสงค์สู่นะ ว่าต่อมันนั้นทอนา มาสี โอ้ย โอ้ย นอ พระเวสพามาสีดันละเมิดวันดันป่าใหญ่ 30 โยชน์ยังได้พระอินทร์ย่อซอยทาง ดุฮอดทางเจตราชนครหลวง พักศาลาแคมเมืองบ่ได้เครื่องคำหอน ไผกะอ่อนซ้อนโอเห็นองค์โพธิราช สงสารสารเจ้าฟ้าผู้เดินดันนั้นเที่ยวไพ พญาเจตราชได้มาต้อนรับปราศรัย สิขอไปคารวะพ่อพญาคืนบ้าน องค์พระสันดรต้านอย่าไปเลยบ่ได้ดอก แม้แต่พระแม่เจ้าไปทูลเว้าก็บ่คือ ขอพักนำมุมมือแล้วสิต้าวลาไป ขอบพระทัยพระราชาคู่สู่องค์ทรงเอื้อม องค์พระราชาเจ้าเชิญเนาเจตราช บ่สามารถสิรับได้คือด้ามว่าดังกัน ตกระหว่างนี้นั้นฉันสิออกบำเพ็ญ เห็นสิไปเนาไพรดังกะใจจงตั้ง หวังสิไปถึงหม่องวงกตกำหนดบวชบารมีก็ไหว สิทรงสร้างวัดสวนศีล พญาเจตราชสิ้นละหายห่วงบ่กังขา ตามพระทัยพระราชาพระเวทวงศ์วันเสือ มือใหม่มากุนเกื้อบริการนำส่งฮอดปากดงยานเยินทางเข้าสู่เขา ทางนั้นเป็นป้องเขาเขตด่านวงกตตั้งนายพรานเจตบุตร คอยระวังหลังหน้า อย่าให้มีคนเข้าในเขาไปบังเบียด เว้นแต่ราชทูตเจ้าละองค์เงาท่านพระยามนะ เส้นพระราชเจ้าฟ้าพอสั่งกะคืนวัง ยังแต่สันดอนพระละพำมาสีสีฟ้า กับทั้งบุตรตาหลานสองราศีออกย่างทางยังคับแคบด้วยเป็นห้วยหอมผา สี่กษัตริย์เจ้าฟ้าก็เข้าป่าเดินจร อ่อนซ้อนนำเสียงนกละบางชะนีโหยฮ้องเอ บางพองเหวห้วย ห้าวหินห้อยตาดเดียระดาดหมู่ไม้ละไพกว้างละหืนหอม จังว่าห้อยหมู่ไม้ละมุงมืดบังตาพระองค์พาเมียขวัญละพำสองกุมารดัน อัศจรรย์คราวนี้ละเว้นมีได้มนต์ป่าทั้งภูผางูนก้อนหินซ้อนบ่อนที่เดิน บางบ่อนเยินอ้อมไต่ห้าวหิน พากันปีนเวียนวนละเหนื่อยออกจนล้มต้อง ลางเทื่อตกถึงห้องนาทีท่านล้มเมิน พากันหาบ่อนตื้นบืนข้ามว่าแก่งชนละ พ้นจากน้ำก็เข้าป่าไพนา สากุณาแนวนกต่างประสานเสียงฮ้อง นกเขาทองขันเกี่ยว เดียวดายอยู่ปลายดู จูกรูจูกรูเรียกช่วย ขันสู่สู่ขอ ตะกรอตะกรองกะทาต่อประสานเสียง หลายสำเนียงเสียงนกกระโดดคลานหวนก้อง นกกาว่าเว้ยฮ้อง เป็นทำนองสลัมที ม่วนอีหลีพี่น้อง บัดมันฮ้อง ว่ากอมกันนั่นละนาละศรัทธา โน ตกฮอดวางนี้นั้นก็น่าอยู่ดูสม สุขารมณ์งามงดดังพระอินทร์แปลงปั้นละ เป็นเนินโนนเขาขันอัศจรรย์อินทร์แต่งดอกไม้แดงอ่อนดัว เหลืองแหล่ละผ่องขาว ขอคุ้มคอยเป็นสาดอกบัวหลวง เหมือดทั้งปวงงามงดเลิศวิไลใจซื่นเน มายืนเทิงโนนพี่ มาสิเอ๋ยให้เยี่ยมพอ จั่งแม่นงามกะดอเที่ยวไม้ให้พระอินทร์ การเดินทางนับว่าสิ้นสิพาอยู่อาศัย ไผมาปุนแปงตกแต่งให้งามแท้น้อน้อง นั่นแม่นเคหังห้องละสองหลังตั้งอยู่ เข้าไปดูอ่านฮู้เห็นแล้วเซินพระทัย มีหนังสือบอกไว้ ไผกะซ่างคันมาเห็น ให้บวชเป็นฤาษีละเครื่องก็มีมนต์พร้อม ยอมถวายเอาให้ผู้ใจใสที่มาจวบ แท้จริงคือเทพไทยเพิ่นแปลงไว้นั่นครัวสู่แนว พระเวสพร้อมมิ่งแก้วก็เลยบวชเป็นฤาษี สัญญามีตกลงกันละบ่เกี่ยวกันละพัน บ่เกี่ยวพันละกามต้อง เนาศาลาคนมอง มาสีปองอุปัฏฐากหาผลหมากลูกไม้มันอ่อนปอนถวาย นับว่าจบเขตค่ายวรรณประเวทนิฏฐิตา 57 พระคาถาสิอวยอวสานไว้ จบคำไขตอนนี้ เอวังที่ไว้นี่ก่อนนะ ขอพักผ่อนไว้แต่เพียงส่ำนี้ พระอวนคอยละสิอวยก่อนนั้นเทาะนา ศรัทธา โอ้ย โนม